หมดเลยนะ ครูเข้าซูมเนี่ยเขารู้เลยครูเข้าครูออกตอนไหนอ่ะ จะบอกให้ ทีนี้ดูนะคะ วันนี้จะมีวิดีโอให้ดู2อัน นะคะ2เรื่อง ในนี้ไม่บอกหรอกว่าเรื่องอะไร หรือบอกดี เดี๋ยวก่อนต้อง save ก่อน save แป๊บ อ้าว worksheet วันนี้คืออันนี้ นะคะคืออันนี้ สิ่งที่คุณจะต้องเรียนในวันนี้ก็คือทัศนศิลป์ในเรื่องประติมากรรม ประติมากรรมเฉยๆครูใส่คนละข้างครูใส่ผิดอันที่สองต้องดูก่อนแล้วอันหนึ่งต้องดูทีหลัง มาดูอันนี้ก่อน วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประเภทของประติมากรรมนะคะ ประเภทของประติมากรรมเนี่ยมันก็จะมี อยู่3แบบนะคะ ปั้นแกะสลักหล่อ ขึ้นรูป มันมีทั้งหมดปั้นนูนสูงนูนต่ำแล้วก็
สร้างรูปทรง
ลอยตัวนะคะ
อ่อน
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่มันจะต้องใช้ปั้นมันทำมาจากอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
นำมาใช้ปั้น
เสร็จแล้วเมื่อดูอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บคุณก็มาดูเรื่องนี้ประติมากรรมนูนสูง นะคะประติมากรรมนูนสูงคืออะไรแล้วมันมีตัวชี้วัดอะไร นะวันนี้วิทยากรพิเศษ2คนเลยนะคะ ก็อาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันอันนี้มีสิทธิ์มีให้ทำด้วยนะคะ คุณจะทำรูปอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปนกแก้วนะ เป็นรูปอะไรก็ได้ แล้วมันจะวางบนกระดานบอร์ดที่ครูเคยใช้ให้น้องปั้น จำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ เดี๋ยวอันนี้จะให้ดูทีหลัง เดี๋ยวอันนี้จะให้ดูทีหลังแต่จะให้ทำอันนี้ก่อน นะ แต่จะให้ทำอันนี้ก่อนก็คือ ครูจะให้เวลา5 นาที ส่งไปใน กลุ่มศิลปะ เดี๋ยวนะคะพอทำเสร็จปุ๊บ จะส่งเมลหรือว่าส่งแคป ตอบ
ส่งแคป
ส่งแคปนะคะ
แคปครับ
มีใครเมลไหม ไม่มีนะ พร้อมนะ พร้อมนะคะ ส่งแคปส่งแคประหว่างที่คุณทำครูจะทำตัวไอ้นี่ตัวกล่องโพสนะ เดี๋ยวส่งใต้โพสนะคะ พร้อมนะ ไปเลยค่ะ เริ่มค่ะ 18 คน 18 คน 18 คนนะคะจากการอ่านทั้งหมด37 คน ก็ยังไม่ได้นำพา บางคนเข้ามาแล้วออกไปแล้ว ครูแคปจอไว้ผู้ปกครองดูและเรียบร้อยใครเข้ามาแล้วไม่เปิดจอ ใครเข้ามาแล้วก็ครูแคปเป็นระยะไม่ต้องห่วงลูก การแคปมีเป็นระยะระยะ บางคนเข้ามาตอนเช้า5 นาทีแล้วออกไป เพราะว่าคิดว่าครูจะสอนเหมือนเดิมเสียใจด้วย แต่ละวันก็มีลูกเล่น ไม่ต้องห่วง สติกเกอร์แปะตรงไหนคนที่ขึ้นมาจากหลังตรงนั้นห้ามแคปสติกเกอร์เด็ดขาด สติกเกอร์เนี่ยหมายถึงชะตาชีวิตของพวกคุณเลย ใครที่ส่งหลังจากตรงสติกเกอร์ จะได้คะแนนลดลงไป1 คะแนนแม่สอนหนูมาเนี่ยกี่ปีแล้ว หนูไม่รู้เหรอว่างานแต่ละชิ้นแม่ไม่ได้วัดว่าหนูทำได้เท่าไหร่ แต่แม่วัดว่ามันคือ10 คะแนน8 คะแนน7 คะแนน ตรงที่หนูส่งตรงเวลาเท่าไหร่เปิดจอทั้งหมดค่ะ หมดเวลาทำ เปิดจอทั้งหมดค่ะ แม่ไม่เคยวัดว่า หนู จะทำถูกหรือผิดใช่หรือเปล่า เคยว่าไหมทำถูกหรือผิดเนี่ย แต่หนูทำส่งตรงเวลาเนี่ยหนูควรจะได้เต็มถูกไหม ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคะแนนที่แม่ให้แม่เคยอธิบายแล้วว่าคะแนนที่แม่ให้คือถ้าคะแนนเต็ม10จะให้ที่8 9 10ก็คือความช้าความเร็วของการส่งงานใช่หรือไม่คะ ใช่หรือไม่คะ ใช่ไหมคะเปิดไมค์ตอบ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ขึ้นอยู่กับความเร็วและความตั้งใจเรียนแล้วชิ้นงานแต่ละชิ้น ชิ้นงานแต่ละชิ้นเช่น1ชิ้น1ชิ้นเนี่ยคุณอาจจะไปได้5คะแนน คุณอาจจะไปโดนลิงก์อยู่อีก5ช่อง1ชิ้นคือ1คะแนนนะลูก งานที่แม่ให้ทุกอัน1ชิ้นคือ1คะแนนถึงแม้มันจะเต็ม10เต็มเท่าไหร่ก็แล้วแต่1ชิ้นคือ1คะแนนถ้าส่งก็คือมีคะแนนถ้าไม่ส่งก็คือไม่มีคะแนน นะ ไม่ส่งก็คือไม่มีคะแนนส่งก็คือมีคะแนนและคะแนนนั้นนะมันก็จะไปลิงก์ตามช่องต่างๆซึ่งเป็นอะไรซึ่งเป็นลักษณะนิสัยของหนูนะซึ่งเป็นลักษณะนิสัยของหนูซึ่งเป็น คุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่หนูจะต้องมีซึ่งมีความรับผิดชอบมีสารพัดอย่างที่มันเป็นข้อย่อยๆมีสมรรถนะในการคิดจากใบงาน1คะแนนเนี่ยมันจะลิงก์ไปตามช่องนั้นช่องนี้ช่องนู้นช่องอื่นนะคะดังนั้นแม่ไม่สนใจว่าหนูจะทำได้10หรือได้9ได้8ได้2แต่งานชิ้นนั้นน่ะมันจะทำให้หนูเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนต่างๆของคะแนนที่ได้ทั้งหมด เมื่ออยู่ในส่วนต่างๆของคะแนนที่ได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย นะเมื่ออยู่ในส่วนคะแนนของต่างๆที่ได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยหนูก็จะมีค่าเท่ากับเกรด4เกรด3เกรด2ของหนูเอง ทีนี้ ด้วยความที่บอกว่า ตอนนี้เราโควิดใช่ไหม เราโควิดเมื่อโควิดปุ๊บ หนูส่งงานหนูตามงานไหมถ้าหนูตามงานครบแม่ถามว่าหนูได้เกรด4ไหมลูก ได้ไหมคะเปิดไมค์ลูก ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ แต่เนื่องจากว่าแม่มีงานออนไลน์และ on hand ถูกไหมคะ แม่มีทั้งงานออนไลน์และงาน on hand มีคนส่งทั้งออนไลน์และ on hand ครบ ดังนั้นแม่ก็เลยตั้งเกณฑ์ว่า 90% ขึ้นไปคือคนที่ส่งทั้ง on hand และออนไลน์ นะ 90% คือคนที่ส่งทั้ง on hand และ on hand <laughs> on hand และออนไลน์นะ
ออน
80 คือส่งออนไลน์ หรือ on hand เดี๋ยวแม่พิมพ์ไปให้ดีกว่า เนาะโอเคนะ bye bye วิดีโอนี้จะขึ้นไปอยู่ในโน้ตผู้ปกครองก็ดูไปนะคะ ว่าลูกเปิดจอไหมเวลาเรียนกับครูสงสัยมันเล่นเกมอยู่มันเลยไม่กล้าเปิด เมื่อกี้ผอ.มาดูด้วย <laughs> ดีใจด้วยเนอะก็แม่บอกแล้วว่าแม่มีหมดใครเข้าไม่เข้า เมื่อกี้ผอ.มาดูด้วยใครปิดจอก็ช่วยไม่ได้เนอะ